Holy shit ไปครับ เนียนเนียนทำ quest ก่อน หาเหยื่อหาเหยื่อ สีเขียวน้ำเงินเข้าห้องน้ำมันโอเคน้ำเงินเข้าห้องน้ำมันคนเดียว เสร็จโจร จะเอ๋ป้าบไปอาบน้ำรอก่อนนอ ไปอาบน้ำรอก่อน ไหนดูซิเพื่อนเราฆ่ายัง ยังไม่ฆ่าเว้ย โอเค หาเหยื่อรายต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้ cooldown คิวมาแล้วนะ ปิดไฟก่อน สีดำอยู่กับใครอยู่คนเดียวเสร็จเอ้า แม่งเอ้ยเข้าไม่ทัน เอาไงตามไปฆ่าดีกว่าตามไปฆ่า อืมไม่รอด ไม่รอดเอ้า แม่งเอ้ย
ไฟดับอยู่ฮะตอนนี้ก็ไฟดับอยู่
โอเคเรา
ไปต้องไปด้วยกันไหมอะ
แค่นี้ คิดไม่ออก
ผมผมผมจะเดินตามสีแดงนะ
สีอะไรครับ
ได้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 
สีอะไรผมจะเดินตามสีแดง
สีเขียวอ่อน ผมสีเขียวอ่อนผมจะเดินตามสีแดง
เอาสีดำมาเดินกับผม
อืมระวังแล้วกัน
ผมอยากให้สีดำมาเดินกับผมมากกว่าไม่อยากเอาสีเขียวอ่อน
ทำไมอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องระวังหน่อยนะถ้าเกิดจะเดินเข้ากับสีแดง
บ้าบอ
ผมด้วยผม
โอ้ ไฟดับอยู่ เนี่ยจังหวะเปิดประตูอย่างเงี้ยปกติถ้าผมเป็นฆาตกรผมจะไม่เปิดเองเพราะถ้าเปิดเองอะ cooldown คิวจะไม่ลดลงนะให้คน พยายามให้คนอื่นเปิดจะดีกว่า จะได้ฆ่าได้เร็วขึ้น ซ่อมไฟก็เหมือนกันครับให้คนอื่นซ่อมไป เรารี cooldown ดีกว่า เช็คคนก่อนว่าอยู่ไหนบ้างโอเคเพื่อนอยู่กับเรา double kill ได้เลยเนี่ยถ้าไปด้วยกันเพื่อนไปเพื่อนเพื่อน สีเหลืองไป เอ้ยฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย สีขาวอ่ะเอาไงสีเหลืองไปไหนวะ สีเหลืองมา เฮ้ยข้างในมีอะไรสีขาวอยากรู้ข้างในมีอะไรข้างในมันมีอะไรมันไม่มีหรอก <laughs> มันไม่มีหรอก โอเค cooldown คิวยี่สิบวิ ปิดไฟดีกว่าจังหวะนี้ ไปเปิดไฟก็ cooldown มาพอดี ไปไปไปเอ๊ะ เจอม่วงอยู่ข้างล่าง ฆ่าม่วงเดี๋ยวฆ่าม่วงเดี๋ยว ไม่ไปเปิดไฟแล้ว น้ำตาล เฮ้ยลังเล เอาม่วงเดี๋ยวเอาม่วงเดี๋ยวเอาม่วงดีกว่า ไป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  ออกมายัง ออกมายัง ไม่ออกมาวะ อยู่ไหนวะม่วง อยู่แอดมินเหรอ คนเดียว คนเดียว อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวก็ต้องโดนเชือด หาพยานด่วนเลยจังหวะนี้หาพยานโอเคเนียนทำ quest นะครับจังหวะนี้ พยายามปิดไฟหรือปิด ปิดอะไรก็ได้ให้เขาไปแก้ครับเขาจะได้ไม่ต้องทำ quest เราก็มีโอกาสชนะเร็วขึ้น มีคนยิงปืนอยู่วะ เอ้า ไม่มี ยิงปืนยิงได้ไง อืม จี จี ครับ
ดีครับ
โอ้
อื้อหือต่อยหน้า
เกือบเดินกับสีแดงแล้ว
ต่อยหน้าแล้วยิงเลย
แม่งเอ้ย
อือหือ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้เป็นฆาตกรคู่กับคุณนี่
ต่อยหน้าแล้วยิงเลย
สีแดงครับเป็นฆาตกรคู่กับคุณนี่
ตกใจหมด
ชนะทุกตาอะ
ใจหมด
น้ำตาลหลุด ไอ้ กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว มึงออกมาดูหน่อยสีดำอยู่ข้างหน้ามึงอะโอ้โห โอ้